Take 2นะครับคู่ที่2นะครับหยิบมาเป็นในส่วนของทางด้านเชลซีนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันนะครับเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับผม เวลา3ทุ่มนะครับผมเชลซีต่อ 1.25 นะครับออก rate มาได้สนใจเลยนะครับผมลบ10ด้วยลืมบอก ผลงานการพบกันครับของทั้ง2ทีมนะครับผมเซาท์แฮมป์ตันครับเสมอเชลซี 1-1 นะครับ แล้วก็เชลซีเสมอเซาท์แฮมป์ตัน 3-3 นะครับผมเชลซีแพ้เซาท์แฮมป์ตัน 0-2 นะครับผมแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันแพ้เชลซี 1-4 แล้วก็สุดท้ายนะครับผมเชลซีเสมอเซาท์แฮมป์ตัน 0-0 นะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับผมเชลซีครับออกไปแพ้ยูเวนตุสมานะครับ0-1นะครับในเกมยุโรปนะครับ แพ้ซิตี้นะครับ 0-1 คาบ้านนะครับผมในสัปดาห์ที่แล้วเสมอแอสตันวิลล่า 1-1 นะครับในบ้านชนะสเปอร์ 3-0 นะครับเกมเยือนชนะเซนิต 1-0 นะครับในบ้าน แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันครับแพ้วูฟมา0-1นะครับแบบสนุกเลยนะครับเกมที่แล้วในบ้าน เสมอเชฟยูครับ 2-2 ครับเกมเยือนนะครับในลีกครับนะครับผมเสมอซิตี้ครับ 0-0 แล้วก็เสมอเวสต์แฮมครับ 0-0 ครับในบ้าน มาอีกทีเสมอนิวคาสเซิล 2-2 นะครับโอ้โหทีมจอมเสมอเลยนะครับผมยันอยู่ครับเซาท์แฮมป์ตัน โทมัส ทูเทอร์ครับก็ แฟนๆก็เริ่มบ่นกันแล้วครับผมหลังพ่ายบ่อยนะครับ ล่าสุดแพ้ในเกมยุโรปครับวันนี้พวกเขาก็จะมีแค่ตัวเจ็บที่เพิ่มมาคือกองเต้เพิ่มมา1คนนั่นเองนะครับผมรอเช็คแต่ว่าเฮียก้าวน่าจะว่าคิดว่าน่าจะพักนะครับจะทับ 3-4-2-1 นะครับผมผู้รักษาประตูเมนดี้ครับผมใช้ชาโลบาครับผมอันเดียคริสเซนเซนครับผมอันโตนิโอลูดิเกอร์แอสปีกวยต้าครับผมเล่นริมเส้นเมสันเมาส์นะครับผมเกมนี้ได้รับ น่าจะได้รับโอกาสผ่านฟิตนะครับผมโคซิสครับผมจอร์จินโยเบนชิเวลครับผมติมอร์ไวเนอร์ครับโรเมโลลูกากูนะครับผม เซาท์แฮมป์ตันครับก็ซาเฟลฮูสเทลนะครับก็เพิ่งแพ้วูฟไปนะครับผม0-1ก็ เกมลีกครับก็ เกมในลีกก็ยังไม่ชนะใครเลยนะครับผมวันนี้จะทับ 4-4-2 นะครับผม แม็กซ์คาที่ผู้รักษาประตูครับลิฟเมนโตยานเบนเดเร็กซ์ครับผมโมฮัมเหม็ดคูราชูนะครับผมคายส์วอลเกอร์ปีเตอร์นะครับ เล่นเป็นแนวรับมี เอลยูเนซี่นะครับผมเล่นตรงกลางโรเมลูครับเจมส์สวัสดิ์พาครับตัวปั้นเกมครับผมมูซาเชเนโป ศูนย์หน้าครับใช้เชอดัมนะครับผมที่ยิงเซอร์ไพรส์ในท้ายเกมครับแล้วก็มีอดัมอาร์มสตรองมานะครับผม เกมนี้ก็อัด rate ออกมาครับ 1.25 นะครับระดับความมั่นใจก็ต้องบอกว่าการยันเสมอเนี่ย น่าคิดถึงได้กันเลยทีเดียวนะครับผมมองยังไงก็ไม่น่ามี น่าจะไปเวเดียวด้วยนะครับผมเชลซีชนะไม่ขาดนะครับรวมถึงเผลอๆอาจยันเสมอด้วยนะครับผมเกมนี้ ชอบไปที่เซาท์แฮมป์ตันนะครับผมเซาท์แฮมป์ตันทำเงินครับ